สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาจะมาแชร์ความรู้นะคะ การรับรองนิติกรณ์นะคะ หรือภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า Authentication Notarization Certification นะคะ อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือการรับรองเอกสารนะคะ ดาจะเรียกสั้นๆว่าการรับรองเอกสารนะคะ ขั้นตอนก็จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนนะคะ ก็คือเราต้องไปเอาเอกสารต้นฉบับนะคะ ดาจะเรียกว่าเอกสารต้นฉบับก็คือเอกสารที่หน่วยงานรัฐบาลของประเทศนั้นๆนะคะ ออกให้ออกไปรับรองนะคะ ดาจะยกตัวอย่างของดานะคะ ดาอยู่ประเทศอเมริกานะคะ ดาต้องการที่จะเอาใบทะเบียนสมรสของดานะคะ ไปใช้ในประเทศไทย ดาต้องทำการรับรองตรงนี้ก่อนนะคะ ผ่านการรับรองตรงนี้ก่อน แล้วถึงจะเอาไปใช้ที่ประเทศไทยได้นะคะ ขั้นตอนก็จะมี สาม ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง การรับรองเอกสารจาก Secretary of State สอง การรับรองเอกสารจาก Department of State
สาม การรับรองจากกงสุลไทย
มาขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ การรับรองเอกสารจาก Secretary of State นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอกสารเนี่ย เดี๋ยวดาจะบอกนะคะ ไม่ใช่แค่ทะเบียนสมรสนะคะ ถ้าเราต้องการเอกสารใดๆนะคะ ที่ต้องการที่จะไปใช้ในประเทศไทยต้องทำขั้นตอนนี้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใบเกิด ใบหย่า ใบทะเบียนสมรสอะไรพวกนี้ค่ะ ต้องเอาที่จะเอาไปใช้นะคะ ต้องทำพวกนี้ก่อนหมดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะเอา เอกสารพวกนี้ไปใช้ได้ในประเทศไทยนะคะ เข้ามาขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เราจะต้องเอาแบบฟอร์มนะคะคำร้องที่จะต้องการให้เขารับรองนะคะ ดาจะยกตัวอย่างนะ ดานี่อยู่ที่รัฐไอโอวานะคะ ดาก็จะต้องส่งเอกสารเนี่ยไป Secretary of State ของไอโอวานะคะ แบบฟอร์มของดาเนี่ยไปหาได้ที่ w w w นะคะ sos iowa
ดอท จีโอวี
แต่ถ้าคนที่อยู่รัฐอื่นก็เปลี่ยนจากไอโอวาเป็นชื่อรัฐของเรานะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าใครอยู่แคลิฟอร์เนียอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องไปที่ w w w นะคะ sos california gov นะคะ หลังจากเราได้แบบฟอร์มมาแล้วนะคะ เราก็กรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมด้วยเอกสารต้นฉบับ พร้อมด้วยแคชเชียร์เช็คนะคะ เพื่อจ่ายค่าธรรมเนียม หลังจากนั้นไปไปรษณีย์เลยค่ะ ให้เราซื้อไอ การส่งนะคะ ให้ส่งแบบ priority mail นะคะ มันจะเป็นเหมือนซองแข็งๆนะ ซองแข็งๆแบบขนาดประมาณเนี้ย แล้วถ้าใครไม่รู้จักนะ ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เพราะว่าดาไปตอนแรกดาก็ไม่เคยส่งไปรษณีย์นะ ดาก็ถามเขาเหมือนกัน ให้แฟนถาม เพราะว่าดาเนี่ยจะเป็นคนบอกว่าเขาต้องการอะไรเงี้ย เราให้ส่งแบบ priority mail นะคะ แล้วก็ส่ง แล้วก็ซื้อซอง priority mail เหมือนกันนะคะ แล้วก็ พร้อมด้วยสแตมป์นะคะ ติดที่ที่ซองนะคะ แนบไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะหลังจากเขารับรองเอกสารแล้วเขาจะต้องใส่ในซองตัวนั้นนะคะ ส่งกลับมาหาเรานะคะ ก็ถ้าเราไม่รู้ว่าค่าสแตมป์เท่าไหร่หรืออะไรเท่าไหร่เนี่ยถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เขาให้คำแนะนำเราได้อยู่แล้วนะคะ หลังจากเราส่งไปแล้วนะคะ ก็รออยู่ประมาณ สองอาทิตย์นะคะ อย่างของดาเนี่ย walk in เข้าไปได้แต่รัฐอื่นๆ ดาไม่มั่นใจนะ ให้ถามสอบถามดูของดาเนี่ย พอเข้าไปถึงกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็จ่ายเงินจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะ แล้วก็เขาทำให้ไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ ดาก็ได้มาเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะ เรามาในขั้นตอนที่ สอง นะคะ การส่งเอกสารไปรับรองที่ Department of State นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องส่งไปที่เดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่รัฐไหนนะคะ คือเราจะต้องส่งไปที่กรุงวอชิงตันดีซีนะคะที่อยู่เนี่ยมันจะอยู่ในในฟอร์มที่เราจะส่งไปเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปหาฟอร์มก่อนนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท state
ดอท จี โอ วี
แล้วเราก็ไปหาฟอร์มที่ชื่อว่า ดี เอส สี่หนึ่งเก้าสี่ นะคะ ฟอร์มนี้ทุกคนก็จะได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ในนั้นมันก็จะบอกว่าเราต้องส่งไปที่ไหนนะคะ แล้วก็มันก็จะมีบอกค่าธรรมเนียมให้เราเรียบร้อยนะคะ เท่าที่ดาจำได้ฉบับหนึ่ง ยี่สิบเหรียญนะคะ ต่อหนึ่งฉบับ เมื่อเราได้ฟอร์มมาแล้วนะคะ กรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเอาแบบฟอร์มนะคะ พร้อมด้วย
มันนี่ออเดอร์ หรือแคชเชียร์เช็ค
ก็ได้นะคะ ส่วนดาใช้เป็น cashier check นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยซองเปล่าติดสแตมป์นะคะ เป็น priority mail เหมือนกับอันแรกเลยนะคะ แล้วก็ส่งด้วย ยู เอส พี เอส นะคะ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ที่ดาให้แฟนโทรถามเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าให้ให้ใช้บริการของ ยู เอส พี เอส นะคะ เขาพูดอย่างนี้เลย ตัวที่เราส่งนะ เราก็จะมีตัวต้นฉบับ และก็เอกสารที่เราได้รับตอนที่เราไปรับรองที่ Secretary of State ตัว Money Order นะ แล้วก็ซองเปล่า พร้อมด้วยติดสแตมป์นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ส่งไปหาเขา หลังจากนั้นค่ะ รอไปเลยนะคะ เขาบอกว่าประมาณ ห้าถึงเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่า ประมาณนี้ค่ะ ประมาณห้าอาทิตย์อะไรประมาณนี้ที่เขาพูดนะ แต่ว่าของดาเนี่ยกว่าจะได้รับนะ ตั้งแต่วันส่งถึงวันได้รับเนี่ยดานับมานะแปดอาทิตย์นะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ตรงนี้ หลังจากเราได้รับมานะคะ เราก็จะได้รับคืนมาเป็น ตัวต้นฉบับของเรา ก็คือของดาก็จะเป็น ใบทะเบียนสมรสนะ ต้นฉบับ ใบที่เป็น เอกสารจาก Secretary of State แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกใบหนึ่งก็คือใบที่เป็นตัวรับรองมาจาก Department of State นะคะ พอเราได้สามใบนี้กลับมาปุ๊บเนี่ย ก็ไปขั้นตอนที่สามค่ะ การส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปรับรองที่กงสุลนะคะ กงสุลไทยประจำแต่ละรัฐของดาก็เป็นกงสุลอยู่ที่นครชิคาโกนะคะ แต่ละรัฐเนี่ย แต่ละกงสุลเนี่ยให้เข้าไปดูเอาเองนะคะว่า ติดต่อยังไงนะคะ ดาก็เข้าหาทางเว็บไซต์นะคะว่ากงสุลชิคาโกทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ดาก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ดาใช้อีเมลคุยกับเขาว่าจะต้องทำยังไง เจ้าหน้าที่ที่ กงสุลนะ คือแบบดีมากเลยนะ ตอบคำถามเนี่ยละเอียดยิบนะ ของดาเนี่ยเขาถึงขั้นขอเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรมาหาเลยนะ เขาบอกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆอะไรเงี้ย เออเขาแบบใจดีมากเลย แล้วก็ดาก็จะมีแบบฟอร์มอยู่ใบหนึ่งนะ เขาจะเป็นแบบฟอร์มเนี้ยเราสามารถโหลดมาจากจากเว็บไซต์ของสถานทูตได้เลยนะ มันจะเป็นเอกสารรับรองนิติกรณ์ เดี๋ยวดาก็จะมีวิดีโอให้ดูนะว่ามันเป็นประมาณไหน แล้วก็หลังจากเราได้เอกสารตัวนั้นมานะ แล้วเราก็เขียนกรอกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็เอกสารสามใบนะนะคะ ที่เราได้รับมาจาก Department of State นะคะ ใส่ลงไป คือทำเหมือนกัน ทำเหมือนทั้งสามขั้นตอนเลยนะคะ ก็คือพร้อมด้วยซองเปล่าติดสแตมป์นะคะ และส่งแบบ priority mail นะคะ แล้วก็ไอตัวเช็คของดาเนี่ยมันก็ในในกงสุลที่ดาส่งไปเนี่ยเขาจะระบุด้วยนะว่าใครจะเป็นผู้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะระบุ คือให้อ่านในในตัวแบบฟอร์มที่เป็นอ่านิติกรณ์นะในนั้นเขาจะเขียนไว้หมดว่าส่งไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่อะไรเงี้ย คืออยู่ในนั้นหมดให้คุณอ่านให้เข้าใจ แต่ขั้นตอนการทำก็คือทำอย่างเงี้ยค่ะสามอย่างก็คือใส่ลงไปในในในซองเดียวกันพร้อมด้วยซองเปล่าติดสแตมป์หน้าซองถึงตัวคุณเองที่กงสุลไทยเนี่ยทำเร็วมากนะสองอาทิตย์เนี่ยดาได้รับแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะได้สามแผ่นเนี่ยกลับมานะ พร้อมแบบมีสแตมป์ของตราอ่าของ
กงสุลไทย
บนเอกสารของอ่าหน้าที่เราได้รับมาจาก Department of State นะคะ มันก็จะมีแค่สามแผ่นเท่านั้นนะคะ แล้วเอกสารพวกนี้เราจะต้องเอาไปที่ประเทศไทย เราจะต้องนำไปแปลแล้วก็ไปนะไปรับรองนิติกรณ์ที่กงสุลไทยอีกครั้งนึงนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนตรงนั้นนะคะ เมื่อดาได้ทำแล้วนะคะ เดี๋ยวดาจะทำวิดีโอมาให้ทุกคนดูอีกทีนะคะว่าขั้นตอนตรงนั้นทำยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ดามีเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าดาเนี่ยกะว่าจะเดินทางอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะคะ ดาก็เลยเตรียมของพวกนี้ไว้ให้พร้อมด้วย แล้วก็พร้อมทั้ง ส่งเอกสารชุดชุดชุดตรงนี้นะคะ ดาส่งไปทางอีเมลเพื่อให้อ่าเขาแปลเป็นภาษาเป็นภาษาไทยนะคะ จากภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาไทย เพราะว่าการที่เราจะเอาไปรับรองที่กงสุลเนี่ย เราจะต้องแปลเป็นภาษาไทยก่อนแล้วถึงจะเอาไปเอาไปรับรองได้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าว่าดาทำตรงนั้นเสร็จเดี๋ยวดาจะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ แต่แต่ละขั้นตอนที่ดาดาพูดมาเนี่ยเดี๋ยวดาจะมีวิดีโอนะคะ แทรกลงไปให้แต่ละคนดูด้วยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของดา ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็กดติดตามดาไว้นะคะ สวัสดีค่ะ
เข้ามาใน Google นะคะ อันนี้การหาแบบฟอร์ม เพื่อจะไปส่งคำร้องการรับรองเอกสารที่ Secretary of State นะคะ ดาจะยกตัวอย่างของรัฐที่ดาอยู่นะคะ รัฐที่ดาอยู่คือรัฐไอโอวานะคะ ให้เราเข้าไปที่ w w w sos หลังจากนี้ก็ให้ใส่เป็นชื่อของรัฐของแต่ละคนเลยนะคะ ของดาอยู่รัฐไอโอวา ดาก็จะใส่รัฐไอโอวานะคะ ไอโอวา gov หน้าตาของรัฐดานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นเห็นไหมจะมีคำว่า State of Iowa แล้วก็ Secretary of State ถ้าเป็นรัฐอื่นๆ ก็จะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น State of California Secretary of State อะไรเป็นอย่างเงี้ย ขั้นตอนนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่คำว่า Notary อย่างรัฐดาเนี่ย ที่ดารู้ว่ามันต้องเข้าไปเนี่ยในคำว่า notary เพราะว่าตอนที่แฟนดาโทรไปถามเขาบอกว่า เรียกว่า notary ไม่ใช่ก็คือ พอเราพูดคำว่า certify เขาก็พูดคำว่า notary โอเค notary ก็ notary บางรัฐก็อาจจะเขียนคำว่าเนี่ยคำนี้นะ เนี่ยอาจจะเป็นคำนี้ ก็ของดาเนี่ยเข้าคำว่า notary แล้วก็จะเจอคำนี้ด้วยนะ แล้วก็ certify ดาก็จะเข้าไปตรงนี้เลย เพราะดาจะไปเอาหาแบบฟอร์มการทำ certify เจอแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบฟอร์ม มันเขียนคำว่า apostille อ่านถูกหรือไม่ถูกไม่มั่นใจ แล้วก็ certify เนี่ยแล้วเราดาต้องการฟอร์ม นี่ของดาก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลจำนวน ตรงนี้ก็คือจำนวนของที่เราต้องการ Certify ถ้ามีหนึ่งชุดก็เขียนหนึ่งสองชุดก็เขียนสองได้อยู่ในรัฐไอโอวานะคะ มันจะต้องส่งไปที่นี่ Secretary of State Business Service ตรงเนี้ยมันจะอยู่ในในในดีมอยนะคะ อยู่ในเมืองหลวงของไอโอวาซึ่งมันไม่ได้ไกลมากกับจากที่ดาอยู่ พวกดาก็เลยขับรถไปเลย ดาก็จะเตรียมตัวสำเนาไปหนึ่งชุดด้วยนะ แต่ตอนที่ดาทำอ่ะเขาไม่เขาไม่เอาเลยนะ แต่ดาขอบอกว่าถ้าใครจะทำนะ ก่อนที่จะส่งอะไรเนี่ย ให้โทรไปถามที่นั่นก่อนนะคะ โทรไปถามที่ Secretary of State ที่คุณอยู่ก่อนนะ เพื่อความความแน่นอนอ่ะ เพราะว่าเราต้องส่งเอกสารที่สำคัญอ่ะไปให้เขา เนี่ยค่ะของดาก็จะมีแค่นี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนพวกบัตรเครดิตที่เขาก็ต้องหักอะไรเงี้ย ค่าของตรงนี้ค่า fee ก็ห้าดอลลาร์นะ มันจะเขียนบอกไว้ตรงไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ย อ่านี่ค่า fee ก็ห้าดอลลาร์นะคะ แล้วก็ลงชื่อของตัวท่านเองนะคะ
ขั้นตอนการหาแบบฟอร์มเพื่อจะส่งไปที่ Department of State มีดังนี้
เข้าไปที่นะคะ w w w dot state dot gov นี่ก็มาหน้าของเราจะเห็นว่ามันจะเขียนว่า U S Department of State นะคะ ทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่รัฐไหนๆนะคะ อันนี้จะเหมือนกันเพราะว่ามันมีอยู่ที่เดียวก็คือกรุงวอชิงตันดีซีเราก็จะเข้ามาในเว็บไซต์เดียวกันนะคะ ให้เข้าไปคำว่า Travelers เราต้องการที่จะเอาใบคำร้องนะ ต้องเรียกว่าใบคำร้องเพื่อไป Certify อันนี้เลื่อนมาข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้นะ Authentication of document เข้าไปเลย ทีนี้มันก็จะนี่ก็คือฟอร์มนะคะ ที่เราต้องต้องเอาไปฟอร์ม ดี เอส สี่หนึ่งเก้า หน้าตาของฟอร์มก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นชื่อนะคะ อีเมล แล้วก็ตรงนี้แฟนดาไม่ได้เขียนอะไรนะ อันนี้เป็นชื่อแล้วก็อีเมลวันที่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นส่วนตัวเป็นบุคคลก็เป็น individual นะคะ แล้วก็เป็น address แล้วก็เขียนตรงนี้น่าจะเข้าใจนะคะ อันอันนี้พวกดาวไม่ได้เขียนอะไรไปเลยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า no นะ เหมือนกับว่าทำเองอ่ะไม่ได้ผ่านตัวแทนอะไรเงี้ย แล้วก็เขียนว่า no แล้วตรงนี้ก็ country of state outside ก็คือเอกสารที่เราจะต้องการเอาไปใช้ในประเทศอะไร ตรงนี้พวกดาก็เขียนว่า Thailand นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ชื่อของเอกสารอย่างดาเนี่ยเอาใบทะเบียนสมรสไปทำการรับรอง พวกดาก็จะใส่คำว่า certification of marriage มันมันเป็นชื่อเนี่ย เป็นชื่อค่าธรรมเนียมของเขาเนี่ยยี่สิบดอลลาร์เนี่ยเขาจะบอกอย่างนี้เลย ต่อเอกสารหนึ่งชุดนะคะ ถ้าใครมีมากกว่านั้นบวกไปเลยค่ะ เอกสารก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เราจะต้องส่งไปกับ ชุดของเอกสาร ชุดตัวจริงนะ ที่ได้รับการรับรองจาก Secretary of State แล้วอะแล้วก็กับตัวนี้ กับใบใบใบคำร้องตัวนี้นะคะ ส่งไป ที่ Department of State นะคะ ที่อยู่กับการจัดส่งก็มันจะมีบอกอยู่ในรายละเอียดก็คือตรงนี้นะคะ อย่างอื่นถ้าใครอยากจะอ่านดูว่าส่งยังไงแบบไหนก็อ่านในนี้ได้เลยนะคะ
ขั้นตอนหาใบคำร้องงานนิติกรณ์
ดาจะเข้าไปของดาเนี่ยมันจะเป็นดาจะขึ้นอยู่กับกงสุลที่ชิคาโกนะ ดาก็จะลองเข้าไปในกงสุลของชิคาโกนะ ดาจะเขียนว่า ชิคาโกไทย Thai Embassy ก็แล้วกัน ขึ้นมาแล้ว อ๋ออันนี้มันมีเนี่ย อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ เนี่ย Chicago Thai Embassy เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ซี จี ชิคาโก ดอท ไทย เอมบาสซี ดอท โอ อาร์ จี นะเดี๋ยวดาจะเข้าไปตรงนี้ก่อน ดาจะเข้าไปนะ ลองเข้าไปตรงนี้ เข้ามาหน้านี้แล้วนะ ง่ายๆ เปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน ง่ายที่สุด โอเค มันก็จะมี นี่ งานนิติกรอยู่ตรงนี้ เข้าไปเลย งานนิติกร เราต้องการจะขอ การรับรองเอกสาร เข้าไปตรงรับรองเอกสาร คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วนี่คือใบคำร้อง นิติกร นี่นะคะ เขาจะบอกเลยว่ากรอกตัวบรรจงค่าธรรมเนียม สิบห้า ดอลลาร์ต่อเอกสารหนึ่งชุด ค่าธรรมเนียมต้องชำระด้วย Money Order หรือ Cashier Check เท่านั้น สั่งจ่ายตามนี้นี่นี่นี่ อันนี้น่าจะแต่ละกงสุลก็ก็จะต่างกันนะ ทุกคนก็ต้องไปดูกงสุลของตัวเองว่ารัฐของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับกงสุลที่ไหน ส่วนดาอยู่ไอโอวาขึ้นอยู่กับกงสุลที่ชิคาโกดาก็เอาตรงนี้มายกตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้ก็เขียนไป เขาบอกว่า ให้เอาเนี่ยแนบสำเนาการเดินทางหรือบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะหนึ่งชุดด้วยนะ ตรงนี้พวกนางก็จะเขียนชื่อ ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ที่อยู่ในอเมริกา ที่อยู่ในอเมริกาที่เขาจะต้องส่งเอกสารกลับมาให้เราตรงนี้ ที่เดียวกัน ตรงนี้นะให้กรอกคำว่าให้กาตรงคำว่างานนิติกรอื่นๆนะดาโทรไปถามเจ้าหน้าที่กงสุลแล้วนะเขาบอกให้ใส่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ใครส่งสำเนาอะไรไปก็เขียนตรงนั้นอย่างดาส่งสำเนาหนังสือเดินทางดาก็จะติ๊กตรงนี้เขาบอก แล้วตรงนี้ก็เอกสารที่ขอในการดำเนินการโปรด แจ้งรายละเอียดและจำนวนเอกสารที่ขอ ดาเขียนว่ารับรองใบทะเบียนสมรส หนึ่งหนึ่งฉบับแค่นั้น เพราะว่าถ้าคุณมีอย่างอื่นหลาย ๆ อย่างก็อาจจะเขียนใบทะเบียนสมรสการเปลี่ยนชื่อมีอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไปเลย แต่ของดาเนี่ยมีแค่ใบทะเบียนสมรสอย่างเดียว ตรงนี้เรื่องเรื่องที่นำไปใช้เออดาจะบอกว่าเพื่อ เพื่อไปทำวีซ่า คู่สมรสอ่ะแค่นั้น ตรงนี้ก็จำนวน สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ลงลายมือชื่อเราแค่นั้น ตัวนี้ก็จะส่งไปกับ เอกสารนะคะ เอกสารตัวที่ว่า เราได้รับการ รับรองมาจาก กระทรวงต่างประเทศ หรือเรียกว่า Department of State ของอเมริกาแล้วนะคะ แล้วก็เอาชุดนั้นนะคะ ถ่ายหนึ่งชุดด้วยนะ ถ่ายหนึ่งชุดแล้วก็แนบไปด้วยกัน วิธีการส่งเดี๋ยว ดาจะบอกอีกครั้งหนึ่งในวิดีโอที่ดาพูดนะคะ